คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้มีการใช้ภาษาและการเล่าเรื่องที่รุนแรงอาจส่งผลกระทบกับอารมณ์ โปรดเสพเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง
นี้ก็มาฝอยกับฝุ่นจริงๆอ่ะเมื่อคืนนั่งคุยกับบ้านขนมหวานมาแบบคุยกันมันมากคุยกันแบบแซ่บจัด topic มันแบบคนกินข้าวอยู่ฟังไม่ได้ <laughs> จริงๆจริงๆคนกินข้าวที่ฟังไม่ได้เลยตอนแรกเราอันนี้ขออภัยคนที่กินข้าวด้วยนะครับผมอะเกิดความสงสัยขึ้นในใจถ้าเราเข้าห้องน้ำอะ เวลาเราถ่ายอ่ะตอนที่คุยกันเมื่อคืนไม่ได้ใช้คำว่าถ่ายนะฮะแต่ผมจะแบบพูดให้สุภาพหน่อยนะฮะถ่ายก็คืออุจจาระขี้นะฮะนั่นแหละขี้เราแบบฉี่ด้วยไหมอ่ะเราฉี่ไปด้วยไหมเพราะว่าผมอ่ะเป็นคนที่แบบว่าถ่ายด้วยตอนถ่ายก็ฉี่ด้วย แบบก็ไม่ได้แบบถ่ายเสร็จถ่ายเสร็จแล้วแบบล้างตูดแล้วลุกมาฉี่อันนี้ไม่ใช่ก็คือนั่งถ่ายอยู่แล้วก็ปวดฉี่ก็ฉี่เลยผมก็ว่ามันเป็นเรื่องปกตินะทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยแล้ว มันก็แบบว่าตอนนั้นมีผมมีบิ๊บบิ๊บใช่ไหมบิ๊บบิ๊บไม่เป็นอย่างนั้นบิ๊บบิ๊บแบบว่าผมก็ถ่ายให้เสร็จก่อนล้างตูดกดส้วมแล้วก็ค่อยลุกมาฉี่แล้วแบบว่ามันไม่ได้เว้ยมันไม่ได้ว่าบิ๊บก็มันปวดตอนนั้นอ่ะแล้วบิ๊บก็บอกไม่รู้ผมไม่ฉี่ใส่ขี้ตัวเอง <laughs> ปวดหัวมากเลยเหตุมันเกิดจากอันนี้ผู้หญิงยืนฉี่ ก็ยืนได้อันนี้ผมไม่รู้แต่ผู้ชายนั่งฉี่ลำบากผู้ชายนั่งฉี่ลำบากเว้ยมันเกิดจากผู้ชายนั่งฉี่เพราะว่าแกจะต้องแบบ <laughs> หักคอน้องอะ <laughs> หักคอน้องอะมึงมันไม่เหมือนผู้หญิงไงของผู้ชายอะมันมีส่วนงอกส่วนย้อยอะมันก็ต้องหักคอน้องลงมาเพื่อฉี่ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละเหตุมันเกิดจากตรงนั้นเลยแล้วก็แบบทีเนี้ยคนก็เข้ามาแบบเยอะเลยผมก็ถามทุกคนเลยเฮ้ยเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเพื่อให้รู้ว่าเราก็ปกตินี่หว่าช่องแชทก็เป็นงี้ปะผู้ชายอันนี้น้องๆผู้หญิงฟังได้นะถ้าผู้ชายจะนั่งฉี่ผู้ชายจะต้องหักคอน้องลงมาเพราะไม่งั้นมันจะสเปรย์เรีย <laughs> ผู้หญิงฟังได้เพราะว่ามันมักจะเกิดความสงสัยว่าไอ้เหี้ยทำไมผู้ชายแม่งฉี่เลอะเทอะทำไมผู้ชายมันแบบ ฉี่แล้วเปื้อนโถบ้างฉี่กระจายบ้างมันมีหลายสาเหตุเว้ยเพราะว่าผู้หญิงอะส่วนใหญ่เขาจะเคร่งเรื่องห้องน้ำเราก็มาคุยกันว่ามันเลอะจากอะไรต้องบอกก่อนเลยว่า ผู้ชายถ้าเป็นผมเวลาเข้าห้องน้ำถ้าเป็นโถฉี่นะถ้าเป็นชักโครกนะโถฉี่ก็อีกแบบหนึ่งผู้ชายยืนฉี่พอยืนฉี่อ่ะอันเนี้ยผมก็คือเปิดฝาชักโครกก่อนเปิดฝาชักโครกเพื่อฉี่แล้วพอฉี่เสร็จก็เอาลงแล้วแบบว่าฝั่งบ้านขนมก็บอกว่ามันไม่ใช่กับทุกคนที่เป็นอย่างนี้ บางคนไม่เอาฝาขึ้นด้วยซ้ำบางคนน่ะเขาไม่ได้เขาไม่เอาขึ้นด้วยผมก็แบบว่ามันไม่ได้ปะมันไม่ได้ปะเพราะว่าเดี๋ยวมึงก็ต้องนั่งโถเนี้ยเพื่อถ่ายมึงก็ต้องเอาขึ้นแล้วมึงก็ต้องเอาลงด้วยปัญหาคือถ้ามึงลืมเอาลงอ่ะมึงจะยวบลงไป <laughs> มันก็มันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะเป็นอย่างนั้นแล้วลุงอ่ะที่ถามคือแบบอยากฟังว่าผู้ชายส่วนใหญ่อ่ะเป็นอย่างผมหรือเปล่าเป็นแบบผมหรือเปล่าเพราะเวลาเข้าห้องน้ำถ่ายด้วยแล้วก็ฉี่ด้วยแล้วก็มีเหตุการณ์สะบัด เวลาผู้ชายฉี่เสร็จ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าต้องสะบัดเลยอย่างผู้หญิงอ่ะเขาก็จะล้างแล้วก็เอาทิชชู่ซับใช่ไหมผู้ชายบางคนก็มีพกทิชชู่แต่ว่า basic อ่ะ basic จริงๆมันคือพอฉี่เสร็จของผู้ชายมันจะเป็นแท่งออกมาใช่ไหมมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าน้ำคาท่อ มันก็ต้องสะบัดออกหมุนเนี่ยหมุน <laughs> หมุนสะบัดสะบัดเว้ยคือคุณไม่เข้าใจว่าเราไม่ได้สะบัดแล้วมันจะเลอะขนาดนั้นมันไม่ได้เลอะมันไม่ได้เลอะเว้ยผมไม่รู้จะอธิบายผู้หญิงยังไงว่าจังหวะสะบัดอ่ะไม่เลอะจังหวะสะบัดจะแบ่งเป็น2 step basic เลยคือแบบว่าฉี่เสร็จใช่ไหมตัวสั่นแล้วก็สะบัดด้วย <laughs> สะบัดแล้วก็จะมีสิ่งที่ว่ารีดคอน้อง <laughs> รีดคอน้องอ่ะเพื่อว่าให้น้ำที่คาท่อมันออกมาให้หมดเพราะปัญหาหลักของผู้ชายคืออะไรรู้ปะเวลาเหมือนฉี่เสร็จสะบัดแล้วฉี่เสร็จแล้วสะบัดแล้วเหมือนจะหมดแล้วพอใส่กางเกงในปุ๊บแม่งซึม <laughs> เหมือนไม่หมดอ่ะเหมือนน้องขย้อนออกมาแหละแล้วมันก็แบบเชี่ย <laughs> แม่ง นี่คือปัญหาโลกแตกของผู้ชายอันเนี้ยแต่อันเนี้ยไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้โถส้วมเลอะนี่ไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้ฝารองนั่งหรือว่าบริเวณส้วมมันเลอะเว้ยสาเหตุหลักเกิดจาก the first อะ first shot ของผู้ชายเว้ย มันเกิดจาก first shot ของผู้ชายอะเวลาผู้ชายอะมันจะเป้าแรกอะเราจะไม่รู้เลยเว้ยว่ามันจะพุ่งไปแบบตรงไหนต่อให้เราแบบมี skill เล็งมาดี aim มาดีเว้ย <laughs> เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันจะแบบมันจะต้องใช้จังหวะแบบสเปรย์นึกออกปะลากเป้าพอฉี่แล้วอ่ะมันอาจจะมีแบบพุ่งไปไกลแต่มันก็ยังอยู่ ในขอบเขตมันแล้วก็พยายามแบบสเปรย์หรือลากเป้าให้มันลงมาในจุดของมันเว้ยพูดไม่สามารถ one tap ได้ one tap คือการฉี่แล้วหยุดแล้วผมเพิ่งรู้ว่าผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะไม่เหมือนกันตรงนี้ผู้หญิงอ่ะเวลาฉี่เขาสามารถ ทำให้ฉี่ผ่อนลงได้คือฉี่เบาลงได้กู Amazing สุดๆ Amazing มากเพราะผู้ชายทำไม่ได้ผู้หญิงอะชะลอฉี่ได้แต่ผู้ชายทำไม่ได้แต่ผู้ชายอะเพิ่มแรงดันได้มึงเข้าใจปะผู้ชายเพิ่มระยะยิงได้แต่ผู้หญิงอะชะลอได้นี่กูเพิ่งรู้เนี่ย Amazing มากผู้หญิงทุกคนเลยเปล่าวะไออย่างนั้นนะผู้ชายทำมันทำได้แต่ผมว่ามัน มันทรมานอ่ะแค่หยุดฉี่กลางคันอ่ะก็แย่แล้ว ปกติคนเราก็แบบฉี่แล้วก็ไม่หยุดหรอก <laughs> แบบว่าฉี่แล้วแบบเอ้ยไม่ตรงเป้าหยุดแล้วก็ฉี่ใหม่เงี้ยไม่ได้คุณจะทำ one tap กับการฉี่ไม่ได้เลยเด็ดขาดต่อให้คุณเล็งใหม่อ่ะคุณก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันจะไปตรงไหนฉะนั้นผู้ชายจึงใช้การลากเป้าครับฉี่แล้วก็ค่อยๆไล่ลงมาจังหวะที่หยุดฉี่อ่ะไม่ควรหยุดเพราะว่ามันเสีย feel เว้ยมีใครแบบฉี่แล้วหยุดไหมฉี่แล้วหยุดอ่ะมันจะแบบรู้สึกแบบว่าเชี่ยไม่สุดว่ะอะไรสักอย่างผู้หญิงอาจจะไม่ประสบปัญหานี้แต่ผู้ชายอ่ะการหยุดฉี่อ่ะไม่จะมีเหตุการณ์เดียวคือตกกระจายทุกคนอ่ะเหตุการณ์ถ้าคุณจะหยุดฉี่อ่ะมันไม่เพราะรีบหรอกถ้ารีบผู้ชายก็จะเร่งได้แต่ถ้าตกกระจายคือชะงักเว้ยผมว่าผู้ชายหลายๆคนจะประสบปัญหานี้คือเวลาเข้าห้องน้ำโรงเรียนตอนเด็กๆนะเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนห้องน้ำโรงเรียนคุณนึกภาพออกมันจะเป็นแถวเป็นโถฉี่แถวยาวๆเว้ย แล้วก็จะยืนฉี่กับเพื่อนเพื่อนที่ฉี่เสร็จก็ชอบมาแกล้งเอานิ้วลูดตูดอ่ะจิกกริ้วอ่ะจิกกริ้ว <laughs> ลูดตูดจิกกริ้วแล้วเราฉี่อยู่แล้วอุ้ยไอ้เหี้ยแล้วมัน จะสะดุ้งเว้ยไอ้เพื่อนมันก็จิกกริ้วผู้หญิงอ่ะไม่มีปัญหานี้อยู่แล้วเว้ยแต่ผู้ชายอ่ะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้บางทีก็แบบว่าฉี่ฉี่อยู่เพื่อนไม่ก็เดินมาซ้อนหลัง <laughs> กูก็ไม่เข้าใจว่าทำอย่างนั้นทำไม <laughs> จังหวะจิกกริ้วเนี่ย <laughs> มีใครโดนแบบมีใครเจอแบบผมบ้างนะผู้ชายแล้วมันก็แบบลามไปถึงเรื่องนั่งยอง นั่งยองคือคนนั่งยองอ่ะนั่งยองมีสองประเภทคือคนที่นั่งยองแบบเต็มฝ่าเท้ากับคนที่นั่งยองแบบเขย่งอ่ะปลายเท้าอ่ะเอาคุณเป็นประเภทไหนกันผมเป็นประเภทที่นั่งแล้วเขย่งอ่ะไม่เต็มฝ่าเท้าแต่มันมีนะเว้ยคนนั่งยองแล้วแบบเต็มฝ่าเท้าเลยอ่ะ Amazing มากเพราะว่าผมพยายามลองแล้วมันทำไม่ได้ แบบหงายอ่ะถ้ากูทำแล้วกูหงายหลังเลย มันเป็นเรื่องของ balance ร่างกายพูดขอย้อนไปเรื่องฉี่ของผู้ชายหน่อยคืออย่างที่ผมบอกผู้ชายไม่สามารถทำ one tap ได้ก็คือการฉี่หยุดฉี่หยุดฉี่หยุดเงี้ยหนึ่งและอย่างที่กล่าวไปก็คือมันรู้สึกขัดใจไม่สบายตัวและอีกอย่างหนึ่งก็คือผมเชื่อว่ามันนี่คือเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วแบบว่าผ่านช่วงชีวิตมาคุณอาจจะเคยเจอเหตุการณ์แล้วที่เจอเหตุการณ์ที่คุณฉี่แล้วฉี่มันเป็นสองแฉก <laughs> คือหัวเดียวนี่แหละแต่มันไปสองทิศ <laughs> แล้วแบบว่าไม่ได้ตั้งใจเว้ย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจแล้วแบบว่ามันจะค่อยๆตรง ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนน่ะน่าจะเคยแบบเจอเหตุการณ์เนี้ยแล้วก็บางทีอ่ะมันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบว่าเป็นสองแฉกนะบางทีมันจะแบบว่าเลี้ยวซ้ายบ้างเลี้ยวขวาบ้าง จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันเกิดจากหัวอวัยวะ มันบีบ มันติดช่วงหนึ่งนะครับปลายอวัยวะน่ะรูปัสสาวะเราอ่ะมันตีบอยู่ช่วงหนึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบแย่เหมือนแบบน้องเราใส่กางเกงใน หรือเราใส่เกงในทั้งวันน้องก็ทำหน้ายู่ทั้งวันแล้วนึกออกปะน้องก็ทำหน้ายู่แล้วอ่ะแล้วออกมาฉี่หัวมันก็เปลี่ยนไง เล็งตรงๆยังเบี้ยวเลยเลี้ยวลงขาก็มี <laughs> เนี่ยนี่คือเหตุการณ์ที่แบบว่าผู้ชายเคยเจอทุกคนผู้ชายอ่ะถ้ามึงจะเอาจริงๆถ้ามึงอยากฉี่ไม่ล้นโถจริงๆอ่ะมึงต้องฉี่แบบถ้าไมเคิลแจ็คสันอะโยกตัวลงไปอ่ะเฉพาะชักโครกนะนั่นคือแบบ safe สุดแล้วใกล้ไปก็ไม่ได้เดี๋ยวน้ำกระเซ็นขึ้นมาเพราะว่าที่ผมถกเถียงกันเนี่ยเพราะว่ามันปัญหามันคือผู้หญิงอ่ะก็ต้องใช้ห้องน้ำสะอาดใช่ไหมแล้วผู้ชายเนี่ยมันก็มีแบบกรณีอย่างนี้ในการเข้าห้องน้ำผู้หญิงฟังได้ผู้ชายฟังได้แล้วก็การนั่งฉี่ธรรมดาของผู้ชายอ่ะมันก็ต้องหักคอน้อง อย่างที่ผมบอกคือต้องหักคอน้องลงมาโถนั่งฉี่แบบผู้หญิงผู้ชายมีส่วนงอกส่วนย้อยมันไม่ยิงตรงลงล่างครับเราต้องปรับน้องอ่ะให้ลงมาโดยเฉพาะคนที่แบบยาวหน่อยอะไรเงี้ยคือต่อให้ไม่ยาวนะต่อให้ไม่ยาวคุณก็ติดอัณฑะอยู่ดีนั่นแหละทางเนี้ยผมมาพูดอธิบายเพราะว่าผู้หญิงบางคนไม่เข้าใจว่ามันนั่งฉี่ไม่ได้เหรออะไรเงี้ย มันต้องยืนฉี่เท่านั้นเหรอคือสะดวกที่จะยืนฉี่มากกว่าคือที่ผู้หญิงต้องการความสะอาดเพราะว่าผู้ชายไม่ต้องเอาผิวหนังไปสัมผัสโถไงผู้หญิงส่วนใหญ่จะแหยงแค่โถเปียกน้ำเปล่าเรายังแหยงตูดเลยผู้ชายก็ต้องขี้หนูผู้ชายก็ยืนขี้ไม่ได้หนูผู้ชายมันก็ต้องใช้โถส้วมอ่ะหนูอย่าไปคิดว่าผู้ชายไม่ต้องเอาผิวไปสัมผัสโถไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้แต่ต้องยอมรับว่ามันมีคนที่เป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือแบบขี้เกียจยกฝา มีแต่ผมไม่ใช่อย่างนั้นไงผมว่าผู้ชายส่วนใหญ่ก็ควรปฏิบัติแบบผมเป็นเบสิกนึกออกปะถ้าเราอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้อยู่กับแฟนหรืออยู่กับคนอื่นเราก็ยกฝาฉี่ใช่ไหมฉี่เสร็จแล้วก็ยกฝาไว้เลยอันนี้ในกรณีที่เป็นผู้ชายอยู่คนเดียวนะฮะอันนี้จะสะดวกที่สุดนะครับปัญหาคือพอปวดขี้แล้วลืมเอาฝาลง <laughs> มันก็จะซวบลงไปเว้ยแต่ถ้าอยู่ร่วมกับคนอื่นก็ เอาฝารองขึ้นฉี่กดน้ำเสร็จก็เอาฝารองลงครับผมเนี่ยทั้งนี้ก็ฟังแบบเป็นเพื่อความบันเทิงนั้นอย่าอีอย่าอะไรไม่มีวีคนไหนมาเล่าให้คุณฟังหรอกครับ ไม่มีวีคนไหนมาถกประเด็นเรื่องนี้ให้คุณฟังหรอกครับเชื่อผมดิมีแต่ผมเท่านั้นแหละที่จะคุยเรื่องแบบนี้นะแล้วคุยแบบเป็นเรื่องจริงจัง <laughs> เป็นวาระแห่งช่องเลย <laughs> คุยแบบจริงจังมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงจังเว้ยเราอย่ามองข้ามเว้ย
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วีสระคนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากมาย